สวัสดีค่ะ แม่โก้ห่างหายไปพักนึงเลยนะคะสำหรับรายการเรื่องเล่าของคนพิเศษออทิสติก รายการนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เป็นรายการที่แม่โก้ คิดขึ้นมานำเสนอเองโดยความคิดส่วนตัวค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับรู้ได้หลายเรื่องราวนะคะ ก็เลยทำ รายการนี้ขึ้นมาค่ะ โดยที่เรื่องเล่าที่แม่โก้นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ไม่ใช่เป็นเรื่องของตัวเองแต่เพียงคนเดียวค่ะ ไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะของน้องมิกกี้ค่ะ แต่เป็นเรื่องของคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านนะคะ ที่ยินดีค่ะ มาแบ่งปันร่วมกันค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ และสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อยากจะมาร่วมจอยกันค่ะ อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นประสบการณ์ให้อีกหลายๆบ้านนะคะ ส่งมาหาแม่โก้ค่ะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าแม่โก้จะเปิดเผยค่ะ แม่โก้จะใส่ชื่อแต่งชื่อสมมุติให้หมดเลยค่ะ แต่ค่ะ ผ่านมาแล้วนะคะ 4 EP EP นี้เป็น EP ที่ 5 ค่ะ เป็นเรื่องของคุณแม่คนหนึ่ง กับลูกออทิสติก 6 ขวบ คุณแม่ท่านนี้ยอมเปิดเผยชื่อจริงค่ะ ทั้งชื่อคุณแม่และชื่อคุณลูก พอจะเดาออกกันแล้วใช่ไหมคะ EP 5 นี้ก็คือ แม่โก้เองค่ะ กับน้องมิกกี้ค่ะ จะปิดบังไปทำไมล่ะคะ มาถึงขั้นนี้แล้ว EP 5 นะคะ เป็น EP ที่อยากจะมาเล่าในเรื่องของการ ค้นหาตัวตน ของเด็กออทิสติกคนหนึ่งที่ชื่อว่ามิกกี้ค่ะ ตอนนี้น้องมิกกี้ 6 ขวบค่ะ ค้นหาตัวตนจะค้นหาทำไมล่ะคะ ก็เพราะว่า แท้ที่จริงแล้วนะคะ ความถนัดของเด็กพิเศษหรือเด็กทั่วๆไปมีไม่เหมือนกัน มีไม่เท่ากัน แต่เราจะต้องหาเขาให้เจอ แม่โก้ไม่ได้อยากเด่น ไม่ได้อยากดัง ไม่ได้อยากเอาลูกตัวเองมาโชว์ แต่ การที่ลูกเรามีความสามารถที่โดดเด่นตรงนั้น มันจะทำให้ลูกเราและตัวเราไปต่อได้ค่ะ การที่ลูกมีความสุขกันในสิ่งที่ทำ จะทำให้ลูกเรียนรู้อะไรได้หลายๆอย่างต่อไปในอนาคตค่ะ และตัวเราก็มีเรื่องมีเทคนิคที่จะเข้าไปสอนลูกในสิ่งที่ลูกชอบ สามารถไปสอนด้านต่างๆ ต่อยอดไปได้อีกนะคะ ทีนี้การค้นหาตัวตนของน้องมิกกี้ มีจุดค้นหาและจุดเปลี่ยนยังไงให้แม่โก้เจอตัวตนของน้องมิกกี้ แม่โก้ค่ะ พยายามค่ะ พยายามสอนค่ะ พยายามผลักดันลูกในเรื่องการเขียนตั้งแต่เด็กค่ะ ไม่ได้ค่ะ การเขียนของน้องมิกกี้จนกระทั่งเรียนอนุบาลเลยนะคะ มิกกี้จะจับดินสอหรือปากกาค่ะ จับอย่างนี้เลยค่ะ กำอยู่อย่างนี้ค่ะ กดอยู่อย่างนี้ค่ะ มีเท่าไหร่แล้ว หักไปเลยค่ะ มีแรงเหลาเหลาไปเลยค่ะ จะจับอยู่อย่างนี้จนกระทั่งถึงชั้นอนุบาลค่ะ และสักระยะหนึ่งด้วยตามวัยตามการพัฒนานะคะ ก็มีการเริ่มจับปากกาจับดินสอในลักษณะที่คนปกติเขาทำกันนะคะ แต่ก็ยังไม่ดีมากค่ะ ก็เหมือนการเขียนทั่วๆไป แต่มีจุดเปลี่ยนค่ะ วันหนึ่งค่ะ คืนหนึ่ง น้องมิกกี้ก่อนนอน ได้หยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่ง แล้วก็ได้วาดสี่เหลี่ยมค่ะ วาดสี่เหลี่ยมเสร็จปุ๊บ น้องมิกกี้ได้เขียนตัวภาษาอังกฤษ3ตัวค่ะ อันนี้แม่โก้จำลองขึ้นมานะคะ น้องมิกกี้เขียนแบบนี้ค่ะ น้องมิกกี้เขียนตัวอักษร A K A อุ้ยตาย แม่ก็เห็นเบื้องต้นก็ดีใจค่ะ ลูกเขียนตัวภาษาอังกฤษ แต่ไฉนเลย A K A คืออะไรคะ แม่ก็ไม่ได้เก่งขนาดเดาใจลูกถูกหรอกค่ะ แม่โก้ก็แค่ดูอ๋อลูกเขียนตัวภาษาอังกฤษได้ แต่แม่โก้ก็มีคำถามในใจค่ะ ว่า ไอตัวเนี้ยมันคืออะไรนะคะ จนกระทั่งค่ะ มีวันหนึ่งค่ะ ขับรถออกไปกันหน้าบ้านค่ะ มิกกี้ก็มองข้างทางนะคะ แม่โก้ก็มองตามลูกค่ะ โดยปกติจะสอนสิ่งแวดล้อมลูกก็สอนจากข้างทางที่รถขับผ่านนี่แหละค่ะ ทีนี้ค่ะ พอมาถึงสถานที่หนึ่งค่ะ น้องมิกกี้หยุดแล้วก็จ้องสถานที่นั้นนานมากค่ะ แม่โก้ก็มองตามนะคะ ว่ามิกกี้มองอะไรค่ะ ไม่ได้มองอย่างเดียวค่ะ มิกกี้พูดออกมาค่ะ speak ออกมาเลยค่ะ A K A ทันใดนั้นค่ะ แม่โก้นึกถึงเลยค่ะ นึกถึงเมื่อคืนนั้นค่ะ ที่มิกกี้เขียนคำว่า AKA ค่ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ น้องมิกกี้สามารถเขียนเรื่องราวที่ตัวเองผ่านพบประสบมาออกมาเป็นตัวอักษร แล้วก็เป็นแท่งสี่เหลี่ยม คือเป็นเหมือนตึกอะค่ะ ทีนี้ปุ๊บ แม่โก้ก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็รู้เลยค่ะ เริ่มรู้แล้วค่ะ ว่าลูกตัวเองสามารถสื่อสารผ่านภาพและตัวอักษรได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แม่โก้ทำอะไรทราบไหมคะ แม่โก้มีสมุดติดรถ1เล่ม เป็นสมุดวาดภาพนะคะ แล้วก็มีดินสอหรือสีชุดหนึ่งติดไว้บนรถตลอดเวลาค่ะ มีวันหนึ่งค่ะ เราพากันออกนอกบ้านไปอีกแล้วค่ะ แล้วไม่รู้เป็นอะไรค่ะวันนั้น รถช่างติดเหลือเกินค่ะ ติดมากเลยค่ะ แล้วเด็กที่ต้องใช้ชีวิตบนรถติด แม่โก้ไม่เคยส่งโทรศัพท์ให้ลูกค่ะ แต่ค่ะ สมุดที่แม่โก้เตรียมไว้ค่ะ ตอนนั้น แม่โก้ก็ยื่นให้ลูกเลยค่ะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ คุณลูกมิกกี้ ใส่เข้าไปเลยค่ะ อยากวาดอะไร อยากเขียนอะไรนะลูก รถติด อ่ะ ก็เขียนให้ลูกค่ะ ก็ส่งสมุดให้ลูกค่ะ มิกกี้ก็นั่งค่ะ ท่านนั่งทำเหมือนนึกนิดนึง ไม่นานนะ แป๊บนั่งทำเป็นนึก เสร็จแล้วค่ะ มิกกี้ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ปั๊บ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  แม่โก้ก็ดูนะว่าลูกวาดอะไร สรุปแล้วทราบไหมคะว่ามิกกี้วาดทางรถไฟนะคะ วาดทางรถไฟเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็น เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของรถไฟอะค่ะ ที่ไฟเขียวไฟแดงรถไฟหยุดรถไฟมานะคะ แล้วก็วาดมีรถเก๋งน้อยๆค่ะ แต่สิ่งที่มิกกี้วาดบอกอะไรแม่โก้รู้ไหมคะ ก็เพราะว่าทางรถไฟนั้นนะคะ เราเพิ่งขับผ่านกันมาก่อนหน้านี้นี่เองค่ะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่แม่โก้สังเกตลูกค่ะ ว่าลูกสามารถจินตนาการการเล่าเรื่องสิ่งที่ผ่านมานะคะ โดยออกมาเป็นการวาดรูปเป็นรูปภาพค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ แม่โก้ก็ เริ่มค่ะ เริ่มสนับสนุนลูกในเรื่องของการวาดภาพก่อนเลยค่ะ ทีนี้ปุ๊บเนี่ยก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ ด้วยความบังเอิญเปิดเพลงชาติค่ะ และเพลงชาติโดยปกติเด็กก็ชอบฟังกันอยู่แล้ว เนื่องจากไปโรงเรียนใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่มิกกี้ชอบมากมายเลยนะคะ ก็คือ ธงชาติค่ะ ธงชาติทำไมมิกกี้ชอบแม่ก็ไม่ทราบนะตอนนั้นรู้แต่ว่ามี3สี แล้วก็เป็นน่าจะเป็นสัญลักษณ์เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีสี แล้วก็เจอทุกวันในโรงเรียน แต่มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เพราะว่าตอนที่ระหว่างเปิดYouTube เปิดเพลงชาติให้มิกกี้ฟังนะคะ มีอยู่คลิปหนึ่งค่ะ ปาร์ตเข้ามาเลยค่ะ เป็นเกี่ยวกับธงของอาเซียน 10 ประเทศ มิกกี้ให้ความสนใจมากค่ะ สนใจไปได้ระยะหนึ่งค่ะ มิกกี้สามารถวาดธงอาเซียนได้ 10 ประเทศ ไม่ได้วาดอย่างเดียวนะคะ สามารถระบายสีได้โดยที่ไม่ต้องดูค่ะ ไม่ต้องดูแล้วก็ระบายดูแล้วก็ระบาย สามารถจำได้แค่ไม่กี่ครั้ง แล้วก็ระบายสีได้เลยสำหรับธงอาเซียน และหลังจากนั้นค่ะ เวลาเราเปิดคลิปไปใช่ไหมคะ มันก็จะมีสื่อที่เป็นในลักษณะเนื้อหาคล้ายๆกัน วิ่งผ่านเข้ามา มิกกี้ก็ตาไวค่ะ เห็นธงยุโรปค่ะ พอเห็นธงยุโรปเท่านั้นแหละค่ะ มีหลายสีค่ะ ด้วยความที่เป็นเด็กที่ชอบสัญลักษณ์อยู่แล้วนะคะ มาเต็มค่ะ มาเต็มยังไง มิกกี้สามารถจดจำในเรื่องของธงยุโรป จำสัญลักษณ์ จำประเทศนะคะ แต่ทีนี้จำได้อย่างไร นอกจากดูผ่านทีวีแล้วนะคะ เบื้องต้นก็ให้ดูทีวีได้ไม่นานค่ะ เดี๋ยวจะเตลิดค่ะ แม่โก้ก็เลยซื้อเนี่ยค่ะ เป็นแผนที่นะคะ ราคาก็ไม่แพง น่าจะ30 กว่าบาท ไม่ถึง 40 บาทนะคะ ซื้อที่ B2S นะคะ ก็เอามาเป็นสื่อการสอนให้มิกกี้ค่ะ มิกกี้ก็เริ่มจำค่ะ ก็ตอนนี้น่าจะได้เป็นหลักร้อยแล้วนะคะ สำหรับประเทศในแต่ละประเทศในทวีปต่างๆนะคะ ก็ไม่ใช่แค่นั้นอีกละค่ะ มิกกี้เป็นเด็กตาไวค่ะ พอมีสื่ออะไรสนใจผ่านหน้ามาในทีวีแป๊บหนึ่งค่ะ เอาเลยค่ะ บังเอิญสิ่งนั้นเป็นเกี่ยวกับเรื่องแผนที่โลกค่ะ ทีนี้พอแผนที่โลกเนี่ย มิกกี้ท้าทายในเรื่องสัญลักษณ์อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เกิดความท้าทายในเรื่องของแผนที่โลกค่ะ เอาละสิทีนี้แผนที่โลก ลูกสนใจอะทำยังไงล่ะ แม่ก็ต้องสนับสนุนสิคะ รออะไร แม่ก็เลยไปซื้อแผนที่ค่ะ เป็นแผนที่โลกมาให้น้องมิกกี้นะคะ ก็ น้องมิกกี้ก็ยังชอบค่ะ ชอบแล้วแม่โก้ก็มีความรู้สึกว่า ในเมื่อลูกเราชอบมากมายขนาดนี้ เราก็ต้องใส่เข้าไปอีกค่ะ แม่โก้ก็เลยไป search หานะคะ ว่ามีอะไรที่เกี่ยวกับโลกบ้าง ก็เลยลองเปิดมือถือให้มิกกี้ดูว่า ลูกโลกแบบนี้มิกกี้เอาไหมครับ ก็ราคาหลักพันนั่นแหละครับ ถ้าลูกเอาณวันนั้นพันก็ต้องพันครับ แม่ก็ต้องพันด้วยครับ แต่บังเอิญมิกกี้บอกว่ามิกกี้ไม่เอาค่ะ โอ้ย เป็นพันค่ะ ลูกไม่เอา ผ่านไปค่ะ ทีนี้ปุ๊บแม่โก้ก็ไปลองหาข้อมูลดูอีกนะคะ ไป search หาในว่ามีราคาไหนเบาๆบ้างค่ะ เจอค่ะ ราคาเบาๆค่ะ ไม่ถึง 30 บาทกับ 28 บาท เบาจริงๆค่ะ เอามาถามลูกค่ะ มิกกี้ มิกกี้เอาไหม ก็ให้มิกกี้ดูในรูปนะคะ มิกกี้บอกว่า มิกกี้ไม่เอา โอ้โห เรานึกในใจ แม่ 30 บาทน่าจะเอานะลูก ในเมื่อลูกไม่เอา แต่มัน 30 บาทค่ะ แม่ก็เอาสิคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่โก้ให้ดู อ๋อ นี่ค่ะ เจอแล้ว นี่ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ ให้มีมิติขึ้นมาอีกค่ะ แม่โก้ก็ใช้สิ่งนี้ค่ะ ในการให้ลูกเรียนรู้ค่ะ แต่ปากวันนั้นน่ะมิกกี้บอกว่าไม่เอาค่ะ แต่พอเห็นของจริงแล้วมิกกี้รออะไรล่ะคะ ชอบมากค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ทำให้น้องมิกกี้นะคะ เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ตำแหน่งของแผนที่ในโลกค่ะ เรียนรู้ไม่พอค่ะ มีทุนเดิมอยู่แล้วในเรื่องจดจำเรื่องธงชาติใช่ไหมคะ น้องมิกกี้ก็สามารถค่อยๆเริ่มวาด แผนที่โลกได้ค่ะ สามารถลงตำแหน่งในเรื่องของแผนที่โลกได้นะคะ ทีนี้พอลงตำแหน่งแล้วน้องมิกกี้ยังไม่ได้ในเรื่องของ ภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าประเทศนั้นน่ะเป็นประเทศอะไร แต่มีพรสวรรค์เรื่องธงใช่ไหมคะ น้องมิกกี้ก็วาดแผนที่โลกค่ะ แต่ระบายสีเป็นรูปธงชาตินะคะ ของ ประเทศนั้นๆนะคะ เป็นการสื่อว่าประเทศนั้นเป็นประเทศอะไรนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็ เป็นตัวอย่างนะคะที่น้องมิกกี้นะคะ วาดแผนที่โลกนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ไงคะ มิกกี้เขาก็จะวาดเป็น ตำแหน่งนะคะ เป็นเนี่ยนะคะ งี้ อันนี้เป็นประเทศแคนาดาใช่ไหมคะ ทำไมแม่โก้รู้ว่าแคนาดาก็เรียนไปกับลูกล่ะคะ จำเป็นนะมันทำลูกอยากรู้แม่ก็ต้องเรียนรู้ไปกับลูกเพื่อจะได้คุยภาษาเดียวกับลูกรู้เรื่องนะคะ ทีนี้ค่ะ ประเทศแคนาดาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ประเทศอุรุกวัย ตอนแรกแม่โก้บอกตรงๆค่ะ อย่าว่าดูถูกลูกเลยค่ะ แม่โก้คิดว่าลูกตัวเองมั่วเหมือนกันค่ะ ทีนี้ค่ะ ก็ลองมาพิสูจน์ความจริงดูค่ะ เดี๋ยวนะคะ ตามแม่โก้มาดูเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้แม่โก้ได้ทำตำแหน่งเอาไว้เพื่อไม่ให้คุณพ่อคุณแม่เสียเวลานะคะ อย่างนี้ไงคะ เห็นไหมคะ นี่ไงคะ ประเทศแคนาดา เห็นไหมคะ แคนาดาก็จะเป็นรูปใบไม้ แต่มิกกี้อาจจะวาดไม่สวย แต่สามารถลงสีถูก เห็นไหมคะ นี่คือแคนาดานะคะ ต่อไปสีฟ้าๆและน้ำเงินเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่โก้ ขยับให้แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ นี่ไงคะ เป็นอุรุกวัย เห็นไหมคะ นี่เป็นประเทศอุรุกวัยใช่ไหมคะ ส่วนนี้ค่ะ เป็นประเทศโคลัมเบีย เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตมาต่อ ปึ๊บ แค่นี้นะคะ ยังไม่พอค่ะ เห็นไหมคะ ปึ๊บ นี่นะคะ เนี่ยคะ ที่แม่โก้ให้ดูตรงนี้นะคะ ทีนี้การพิสูจน์ว่าการระบายสีตรงประเทศนะคะ โอเค มิกกี้ทำถูกแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ มาดูนี่เลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่โก้ขออนุญาตวางโทรศัพท์นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เมื่อกี้แม่โก้บอกว่าแคนาดาใช่ไหมคะ แคนาดาจะอยู่สูงสุดใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงก็ต้องแม่โก้ก็จำไม่ได้นะคะ มี โอเค มีแคนาดานะคะ โคลัมเบีย แล้วก็อุรุกวัยนะคะ ดูน้องมิกกี้วาดนะคะ แคนาดา โคลัมเบีย แล้วก็อุรุกวัยนะคะ ดูเลยค่ะ อันนี้เป็นแคนาดาอยู่บนสุดใช่ไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็เป็น โคลัมเบียอยู่ตรงกลาง เห็นไหมคะ นี่ไงคะ นี่เดี๋ยวแม่โก้ให้ดู นี่ เห็นไหมคะ จริงๆค่ะ โคลัมเบียจริงๆค่ะ แล้วก็ประเทศนี่ค่ะ อุรุกวัย เห็นไหมคะ 3ตำแหน่งนี้เห็นไหมคะ เรียงกันตั้งแต่บนลงล่างเลยค่ะ นี่แหละค่ะ การวางตำแหน่งของน้องมิกกี้ ไม่ผิดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่โก้ถึงอยากจะบอกว่าการค้นหาตัวตนของลูกนะคะ บอกเลยว่าสำคัญมากๆค่ะ มันจะทำให้ตัวลูกเราไปต่อได้นะคะ แล้วคุณแม่อย่างเราก็สามารถไปต่อกับลูกได้ค่ะ จะได้คุยกับลูกได้ด้วยภาษาเดียวกับลูก แล้วก็ เวลาลูกเราแบบมีปัญหาอะไรนะคะ หรืออยากได้ อะไรมากๆ หรือแบบไม่ทำตามการในสิ่งที่เราจะสอนน่ะ เราก็เอาในสิ่งที่ลูกชอบอะเข้าหาตัวลูกเลยนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงค่ะ อันนี้นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอแนะนำเลยค่ะ ไม่ได้แนะนำให้ซื้อนะคะ แต่บอกว่าสื่อบางอย่างอะเราพยายามค้นหาให้ลูกนะคะ นี่ไงคะ อันนี้ก็เป็นเห็นไหมคะ เป็น แผนที่ค่ะ แผนที่ของน้องมิกกี้นะคะ ที่แม่โก้ซื้อมาให้น่าจะประมาณ400กว่าบาทนะคะ แต่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นรูไหมคะ ตรงนี้ค่ะก็ให้น้องมิกกี้วางตำแหน่งธงให้ถูกค่ะ ก็นี่ไงคะ ก็เป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้นะคะ ก่อนที่จะพัฒนาน้องมิกกี้มาถึงจุดนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แม่โก้ค้นหามาให้ลูกนะคะ อีกหนึ่งสื่อการสอนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ในเรื่องนะคะ ของการค้นหาตัวตนนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ลองค่ะ ลองค้นหาตัวตนของลูกดูนะคะ แล้วค่ะ แม่โก้นะคะ เจอบทความหนึ่งค่ะ ของคุณหมอเสาวภาค่ะ คุณหมอเสาวภาได้กล่าวเอาไว้นะคะ ในเรื่องของการ 10 ข้อค้นหาตัวตนของลูกนะคะ มีข้อหนึ่งค่ะ คุณหมอบอกว่า ไม่ต้องเชื่อคำพูดสรุปของลูก หากลูกคุณบอกว่าไม่ชอบ ไม่ได้แปลว่าไม่ชอบ นั่นคือบางครั้งเด็กอาจจะเบื่อค่ะ ไม่อดทนต่อสิ่งที่ทำค่ะ แม่โก้ก็เคยเจอแบบนี้ค่ะ ลูกบอกว่าไม่ชอบ เราก็คิดว่าลูกไม่ชอบ แต่จริงๆแล้วค่ะ ลูกชอบค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่โก้อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ พยายามค่ะ พยายามให้สุดๆไปเลยค่ะ กับลูกเรานะคะ และสักวันหนึ่งค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะค้นพบทางออกอย่างที่แม่โก้ค้นพบค่ะ เลี้ยงลูกไม่มีอะไรนะคะ แค่ความรัก ความเอาใจใส่ และความพยายามแบบสุดๆค่ะ